She's the woman of the century, and I'm talking about her soul now.
กลายเป็นภาพยนตร์ที่เรียกเสียงฮือฮาเมื่อสองนักแสดงสาว ดาโกต้า จอห์นสัน สาวร้อนจากภาพยนตร์ดัง Fifty Shades of Grey และทิลดา สวินตัน ตัวแม่ขายฝีมือเจ้าของรางวัลออสการ์จากไมเคิล เครตัน ยอมเปลือยทั้งตัวเพื่อแสดงฉากเลิฟซีนใน A Bigger Splash ภาพยนตร์อีโรติกดราม่าที่ได้รับการยกย่องว่านี่คือหนึ่งใน ยี่สิบห้า ภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของโลก สำหรับฉากเลิฟซีนในหนัง A Bigger Splash ทำให้ภาพยนตร์ได้รับเรท สิบแปด บวกในการเข้าฉายในประเทศไทย ตีแผ่เรื่องราวบนเตียงของคู่รักไฮโซ แมรี่แอนเลน ร็อกสตาร์ชื่อดัง และพอล ผู้กำกับภาพยนตร์สารคดี ที่หลบผู้คนไปพักร้อน พร้อมมีเซ็กแบบสุดเหวี่ยงด้วยกันทุกวัน แล้วอยู่ๆ คนรักเก่าของแมรี่แอนและลูกสาวของเขา ได้บินมาเยี่ยมแมรี่แอนและพอล โดยไม่ได้นัดหมาย จนเกิดกลายเป็นวันหยุดที่เต็มไปด้วยแรงปรารถนา ความริษยาอาฆาต และอันตรายที่พวกเขาเกินคาดเดา สำหรับความแรงของฉากเลิฟซีนในหนังทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับเรท สิบแปด บวกในการเข้าฉายในประเทศไทย A Bigger Splash ซัมเมอร์ร้อนรัก สิบสี่ กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์